สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน <laughs> เรามาดูลาวพัฒนากันอีก ลาวพัฒนากันอีกวันที่ 27 มีใครได้มั่ง มีใครได้มั่งคะ 71 71 แต่ที่เน้นเลย แต่นี้จะเปลี่ยนสูตรมันจะเอาสูตรตัวนี้สลับกัน จะเอาสูตรตัวนี้หน่วย2นี่มันสลับตัวนี้มันจะได้62เลยทันที อันนี้ถ้าจับ71นี่มันก็ได้ เพราะว่ามัน901เนาะเฉพาะหลักร้อยนี่ ใช้หลักแสนลงมา901แต่ไม่ได้จับ71แต่ไม่ได้จับ79 70 71ไม่ได้จับ71เลขออกแล้วถึงรู้ เดี๋ยวจะสลับสูตรกันตัวนี้ เพราะว่ามันเข้าทั้งหมดอยู่แต่จะสลับไม่ถูก มีใครได้มั่งคะ ได้คืนมาแล้ว อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้สักบาท อาทิตย์นี้ได้แล้ว ได้แล้ว15 บาทใหญ่แล้ว 15,000เนาะ น้องสาวก็ได้ตัวนี้ ถ้าน้องสาวได้ น้องสาวอยู่ที่กาฬสินธุ์เขาได้เต็มๆเลย 71เขาไม่ได้ซื้อเยอะเนี่ยเขาซื้อแค่71 81 2ตัวเท่านี้แหละ เอาตัวเน้นอย่างเดียว ได้ถูกก็ถูกไม่ถูกก็ช่างเขาว่างี้ก็เลยเขาก็เลยได้ มาดูกันเลย เอาสูตรนี้แหละลุง จะเอาสูตรนี้ลุง ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้าคำเตือนแนวทางง่ายเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า เอาแม่เหล็กไปใส่เห็นช่วยดูแม่เหล็กไปใส่จะเอาสูตรนี้ลงแล้วจะสลับสูตรตัวนั้นลงอีกเพราะมันเข้าบนสูตรนั้นนะ สูตรนั้นมันเข้าบนแต่สลับไม่ถูก เรามาเอาตัวนี้แหละ เลขลาวพัฒนา ลาวพัฒนาบลนะคะบลบนล่าง วันที่ 25 26 27วันที่บนล่างวันพุธเนาะวันพุธโอ้ยเอามือวันพุธที่ 27โอ้ย /1/67 เห็นไหมเขียนคนเดียว เลขที่ออกก็คือใส่สูตรนี่แหละ เลขที่ออกก็คือ305 575ใส่สูตรนี่แหละ5บวก5บวก9หลักร้อย2ครั้งบวก9คงที่ ก็คือ5บวก5บวก9 100บวก2 5บวก2 9บวก0ได้9 9 0 5 6 7 7 2 4 2 3 4อันนี้บวก2บวก5บวก2เลยจ้ะ บวก5บวก2จับคู่ก็คือ9 7 9 2 9 4 0 7 0 2 0 4 สูตรนี้มันจะเป็นบนล่างเลย มันมาทั้งบนทั้งล่างสูตรนี้ เข้าบนด้วย มาล่างด้วย หลักร้อยของเราก็นี่แหละ3 4 3 4 5 3 3ตัวก็คือ3 9 7มาหน่วยมาล่างมาล่างมาบน4 9 7 5 9 7ออกไปคือตัวนี้3ตัวจะออกตัวนี้ ชัดจะได้ประกาศ ต่อมาเลขที่ออกก็คือ94 94 97 94 94 97 9มาเยอะขนาดเลย เหมือนเดิม100บวก2ครั้งบวก9คงที่100บวก2 4บวก4บวก9 4บวก2เท่ากับ8บวก9ได้7 8 4 บวก 2ได้6 6 บวก 5ได้1 1 บวก 2ได้3จับคู่ก็คือ7 6 7 1 7 3 8 6 8 1 8 3เน้นไปที่71เลยโอ้เต็มเต็มเลย ชอบขนาดเลยได้71ชอบขนาดแต่วางตัวละ100 <laughs> หลักร้อยของเราก็คือ901เอาแต่9แต่มันไม่เข้าหลัก มันเข้าแต่ล่างมันไม่เข้าบนด้วย นี่เนี่ยมันเป็นหลักร้อยเลยคือ7 7126เนาะ7126 7162ไหม มันเข้าที่71เลขที่ออกคือ16 71 62 16 71 62 11 บวก 9คงที่ บวก 2ดูสิมันจะแม่นอีกไหม1 บวก 1 บวก 9 1 บวก 2 9 แล้ว 10 11ได้1 2 1 บวก 2เป็น3 3เป็น8บวก 5เป็น8 8 9 0ได้0ดิ โอ้ยังไม่ได้ทำเลขเลย ยังไม่ได้ศึกษาดูเลย เลขบน นี่ 28มันโซนที่0โซนที่0มันจะมา20หรือ08จับคู่กันก็คือ13 18 10 23 28 20ชนมาที่0มากขนาดเลย ชนมาที่0เลย 6ไม่มี หลักร้อยก็คือ1 2 3ชุดนี้1 2 3พอดีเลย1 2อันนี้มันจะเป็นล่างเลยนี่ มันจะมาเป็นล่างเลยจ้ะ มันคือมา1มา2มันจะมาเป็นล่างหรือจะเป็นบน หลักร้อย1 2 3จะมาเป็นตัวกลางบ่28นะ210นี่บ่0ที่0มันจะมา18กับ20ด้วยจ้ะ18 20สลับคู่ให้มัน ซื้อได้ ถ้าจะใช่ตัวนี้2ตัวนี้เป็นล่างเลยนี่ เพราะว่า ด้านหลังมันตรงกับเลข3หลักร้อย ตัวนี้มันตรงกับหลักร้อย ถ้านั้นมันจะต้องเป็นตัวกลับด้วยเนาะ กลับตัวด้วยนะคะ บนล่าง มัน จะมา1จะมา3บ่1 2 0 3 2 0จะ218ลองดูนะคะอันนี้ไม่รู้ว่ามันจะมาไหม เพราะว่าเน้นไปที่เลข3หรือหลักร้อยนี่1 2 3นี่มันมาหลักร้อย เดี๋ยวจะเอาไปประกบกับสูตรอีกสูตรหนึ่งให้มันเป็นล่างเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แค่ไว้ลุ้นแค่ไว้ลุ้น แค่ไปลุ้น ดูคำเตือน คำเตือนแนวทางง่ายเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า